สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะในตอนที่สุดมาเจอผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้นะฮะจัดมาแล้วนะฮะตัว Revo หน้าหมูป่านะครับตัวนี้เป็นปี 2024 ด้วยนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่อีก 4 ปีนะครับ ใครที่กำลังมองหานะฮะกระบะนะครับ Revo 2.4 นะฮะตัว Mid Prerunner Double Cab เกียร์ออโต้นะ แนะนำคันนี้เลยประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับประมาณ 200,000 กว่าบาทเลยนะครับกับคันนี้นะครับ ผมเปิดเพียงนะฮะราคา 799,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ warranty ศูนย์ยังมีนะครับเลขไมล์50,000 กว่าโลแล้วก็รถสวยมากนะฮะได้เป็นสีขาวด้วยนะตัว Mid ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะก็จะมี Entry Mid High นะฮะตัวนี้ตัว Mid นะครับก็สภาพยังไม่ได้แบบชงยังไม่ได้แบบปรับสภาพสปาอะไรใดทั้งสิ้นก็มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนนะครับถ้าสนใจนะฮะติดต่อนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะก่อนที่เราไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว Revo คันนี้นะครับ สวยตรงไหนซื้อได้ไม่ได้นะครับตามมาครับผม มานะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูกับเจ้าตัว Revo หน้าหมูป่าคันนี้นะครับเป็นรถเข้าใหม่นะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เลยยังไม่ปรับสภาพไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับได้เป็นสีขาวตัวรองท็อปสวยๆแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญนะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปว่าราคาประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ หลายบาทเลยนะครับนะมาหาผมไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะขอแค่คุณลูกค้ารายได้2เท่าค่างวดนะครับไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้าเท่านั้นพอนะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 13,000 นะครับตัวเครื่องดีเซลนะฮะ 2.4 150 แรงม้านะครับอ่ะมาดูตัวรถกันนะครับตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าที่นะครับดีไซน์ออกมาใหม่เป็น LED projector นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะฮะหล่อมากกระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับ นะสีดำด้านเลยนะครับนี่นะฮะมีไฟตัดหมอกมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับในส่วนตัวด้านหน้านะครับ นะเนี่ยกรอบป้ายยังไม่เปลี่ยนเลยนะฮะรถมาจากศูนย์โตโยต้านะครับคุณ วาสีนะฮะชัยภูมิ นะฮะรถคันนี้ไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอนนะฮะริ้วรอยแทบไม่มีนะฮะลักยุงลักยิ้มแทบไม่มีสีเสือต่างๆนะครับสวยเลยคันนี้นะล้างขัดเคลือบสีสปาตั้งขายได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นะครับนะดู รายละเอียดนะฮะในส่วนตัว บลงแมลงที่เป็นริ้วรอยเนี่ยแทบไม่ค่อยมีเลยนะครับ อ่ะล้อแม็กขอบ 18 นะ ยางมิชลินนะฮะ ยางน่าจะเป็นยางที่มาตัวรถได้เลยนะครับ ยางปี 2024 สัปดาห์ที่ 8 นะฮะ ดิสเบรกนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะได้เป็นสีโครเมียมนะ มีไฟเลี้ยวนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนตัวรถนะครับ ไม่ใช่ Rocco นะ อันนี้จะเป็น Prerunner แล้วฮะ ช่วงล่างก็จะได้ช่วงล่าง Super Flex Suspension นะฮะ เป็นช่วงล่างที่แบบนุ่มกว่าเดิมนะครับผม คิ้วกันสาดติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ นะ ดูเม็ดอมเม็ดอาร์ตนะ ซีเลอร์ต่างๆเดิมๆเลย นะ อันนี้เดี๋ยวได้ล้างได้ทำสปาสวยแน่นอนนะฮะ ดูรถปี 24 เดือนเมษายนนะ นี่นะฮะ นะ 2,393 แรง ACC นะครับ 150 แรงม้าตัวเครื่อง 2GD นะครับ จอนะ จอคันนี้จะได้เป็นจอแบบใหม่นะครับ จอแบบยาวขึ้นนะครับนะ นี่เลย แล้วก็Apple CarPlay Auto ได้หมด แล้วก็ Air Manual นะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีดโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะครับ มีมาให้ครบเลย เบาะหนังนะครับ รถมือเดียวเห็นไหมระดับที่ 1 นะครับ นะตัวนี้คือซื้อเงินสดมี VAT นะตัวนี้เป็นรถประมูลมานะครับนะฮะแจ้งตรงๆเลยนะฮะเบาะหนังสีดำแบบนี้นะฮะรายละเอียดก็ อันนี้ขนาดเรายังไม่ได้ปรับสภาพนะรายละเอียดก็แทบไม่ได้แบบโทรมเนาะ นะฮะไม่ได้โทรมเท่าไหร่นะครับ นี่เลยมีที่จับเวลาขึ้นรถนะครับ นี่เบาะเบิดต่างๆสวยๆเลยนะครับ มาดูใส่ belt นะครับ belt ก็จะเป็นปี 24 นะฮะไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่ามาอยู่ด้านในนะฮะปี 24 เลยนะครับ นี่นะพวงมาลัย multi นะครับ ตัวนี้ยังไม่มี Cruise Control มาให้นะจ๊ะ นี่นะฮะอ่ะ ดูแคสซีนะครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดใหม่ นะริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะ ริ้วรอยแทบไม่มีไฟท้าย LED นะครับ เนี่ย โตโยต้านะฮะ คุณวาสี นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ 4 จุดนะ liner นะครับโอ้ liner สวย แทบไม่มีริ้วรอยเลย นะครับ ดูตัวรถนะครับ ก็สนใจลองโทรมาหาผมได้เลย 0843848404 นะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ มาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เวลา 9 โมงถึง6โมงเย็นนะครับ นี่เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะ นี่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยเลขไมล์51,000นะ ประวัติศูนย์นะฮะ เช็คประวัติศูนย์ มาดูห้องเครื่องกัน นะครับ นี่นะฮะหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะ โหห้องเครื่องใหม่มากดูนะฮะลูกค้าใหม่มาก ใหม่จริงๆนะครับ ใหม่มากๆนะครับ นะคุ้มแน่นอนนะฮะซื้อไปคุ้มแน่นอนนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับตัว Revo นะครับ 2.4 MID Prerunner Double Cab Auto นะฮะปี 2024 ใหม่ 50,000 นะฮะ 799,000 เท่านั้นเองนะครับเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินหรอกเลยผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 นะครับ ฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสวัสดีครับ